มีผู้หนึ่งถามมาว่า เผลอปรามาสไอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยโดยไม่ได้ตั้งใจ เราจะระงับมันได้อย่างไรหรือทำให้มัน หายขาด ได้อย่างไร ที่จะไม่ประมาทนะ คือเราที่เราเป็นเผลอประมาทคนเราเนี่ยมันยังเป็นตัวเป็นตนเป็นคนมีกายมีจิตมีกายมีใจ นะมีทั้งดีทั้งชั่ว นะกุศลกรรมกุศลธรรมอกุศลธรรม ที่อยู่ในตัวเนี่ยอัพยากตาธรรมนะมันมีทุกคนจะมากน้อยแล้วแต่การกระทำของแต่ละบุคคลนะดีชั่วหรือเฉยๆเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นในการที่เราประมาทเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราเคยสร้างสมมาเป็นอุปนิสัยจิตใจของเรา มันเป็นฝ่ายไม่ดี เราไปคิดประมาทในสิ่งที่อยู่นอกตัวไปประมาทคนอื่นอย่างโน้นอย่างนี้ไปคอยจับผิด โดยเฉพาะขึ้นไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปประมาทก็เป็นการสร้างมันก็คงจะเป็นจากอดีตมาที่สั่งสมมาเนี่ยส่วนไม่ดี มันแรงมันก็โผล่มาให้เราแสดงออกมาให้เรา แต่จิตใจส่วนที่ดีของเรามันมีตัวบุคคลเนี่ยก็เรียกว่า ไอ้คนพาลมันอยู่เหนือเนี่ยมันเหนือบัณฑิตในขณะเนี้ย คนพาลบัณฑิตมันก็อยู่ในตัวแหละ ตัวดีตัวชั่วเนี่ยคนดีอยู่ในคนชั่วคนชั่วอยู่ในคนดีผีอยู่ในคนคนอยู่ในผีครูบาอาจารย์เคยบอกอย่างนี้ เป็นนั้นถ้าพูดตามพุทธเจ้าคือว่า พาลกับบัณฑิต มันก็เราดูที่ตนเราปฏิบัติที่ตนมันก็มีทั้งพาลทั้งบัณฑิตที่อยู่ในตนฝ่ายดีฝ่ายชั่ว ขนาดข้าพเจ้าเองเนี่ยพูดธรรมะมีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะให้คนได้ธรรมะกันมากๆ ตราบใดที่ตัวเองยังมีความสามารถอยู่ยังมีพลังอยู่ ทำให้ดีที่สุดเป็นตัวแทน ของสาวกพุทธเจ้าเนี่ยในแง่มุมหนึ่งในแง่มุมนี้นะ ที่ตัวเอง จะทำได้เนี่ยก็พยายามทำให้ดีที่สุด ก็ยังมีผู้มาติเตียนว่ากล่าว เราก็เฉยๆกับสิ่งเหล่านั้นซะใหม่ๆก็อาจจะเกิดการแปลกใหม่สักหน่อยที่ไม่เคยเห็นนั่นนะ ก็มีการที่เรียกว่าตอบไปตอบมาบ้างต่อมาก็เห็นว่าคนคนนี้มีนิสัยอย่างนี้ก็เลยปล่อยไว้อย่าไปสนใจ เขาอยากพูดแล้วก็ช่างเขา ไอ้คนที่เข้ามาอ่านในคอมเมนต์เป็นผู้ตัดสินเอง นะ ก็ในสิ่งที่ว่ามันไม่ดีไม่งามเราดูแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรทำเราก็ไม่ไปคบเราดูที่ตัวเราเองเนี่ย เราคิดจะไปจ้องเพ่งโทษผู้อื่นก็เราก็อย่าไปเพ่ง เพ่งถึงสิ่งที่ผิดอยู่ในตนเนี่ยไอ้ตัวไม่ดีในตนมันชอบไปประมาทคนอื่นเขาเนี่ยเราจะไปทำเราเชื่อว่าทำกรรมดีได้ผลดีทำกรรมชั่วได้ผลชั่วไม่ว่ากายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี แล้วก็คิดประมาทเนี่ย ยังไม่ทันจะพูดมาแค่คิดเนี่ยมันก็เป็นการมโนกรรมละ มันก็มีฝ่ายชั่วฝ่ายดีเนี่ยเพราะนั้นเราอย่าให้ฝ่ายชั่วมันแสดงผลออกมาด้วยการกดข่ม แต่คิดจะว่าเขาสติเราที่เราฝึกนะเรารู้เท่าทันเรากดข่มเลย เปลี่ยนแปลงไปในฝ่ายที่ดีหรือก็เดินหนีออกห่าง ไอ้สิ่งเหล่านั้น ถึงเราจะไม่ได้ตั้งใจก็มันก็เป็นกรรมของเราที่เราเคยทำมาเป็นอุปนิสัยมันก็เลยต้องมีสิ่งเหล่านี้พูดขึ้นมาบ้าง แต่เนื่องจากนิสัยที่ดีคนดีที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยมันมีสามัญสำนึก มันขึ้นมาตักเตือนเราได้เท่าทันว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะที่เราคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็ต้องหาวิธีการแก้ไขด้วยการที่ว่ากดข่มหรือจากไปจากสถานที่นั้นหรือในบุคคลนั้นที่เราคิดปรามาส ชั่วคราวก่อน ก็นี่ในขณะที่เราจะทำให้มันเด็ดขาดเราจะต้องเจริญสติสัมปชัญญะที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนคือสตินี่ทำให้เกิดสมาธิแล้วเกิดการกดข่มได้ กดข่มคนชั่วที่อยู่ในตัวเราเนี่ยให้คนดีในตัวเราที่เป็นบัณฑิตเนี่ย มันขึ้นมาปรุงแต่งแต่ในฝ่ายที่ดี ก่อนเป็นฝ่ายบุญไม่เอาฝ่ายบาป แล้วก็รู้จักกดข่มด้วยการที่เรียกว่าเจริญสติทำให้เกิดสมาธินะทำให้เกิดเป็นอัพยากตาธรรมดะธรรมมาคือไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นความเฉยๆนะถ้าเราจะมีศรัทธาสูงขึ้นไปอีกก็คือเรียนทำรู้ธรรมะพุทธเจ้าให้เห็นรูปนามเกิดดับ นะเข้าสู่พระโสดาบันนั่นแหละ เราถึงจะมีศรัทธาที่มาตรฐานมั่นคงไอ้คนพาลเนี่ย ความชั่วที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยมันก็ถอยลงไปเรื่อยๆจะเป็นสกิทาคานาคาอรหันต์นั่นแหละถึงจะสะอาดบริสุทธิ์ นะ ถ้าเราเข้าถึงธรรมแค่ต้นๆกันนะยังไม่ต้องถึงโลกุตระหรอก นะเราก็จะถึงเรื่องเราเรียกว่าให้เข้าถึงแค่ความสงบแค่นั้นน่ะ นะ